ไม่ไม่เราแพ้แน่
เนี่ย
ดูดูรูปที่พวกมึงส่งมาดิแต่ละภาพเนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเลือกรูปสุดเลย
ๆเฮ้ยอย่าลบเลยอย่าลบเลยสัตว์ของดีๆทั้งนั้นไอ้เหี้ย
ดีพ่อ
ไอ้ชัด
ไอ้ซัน
งอะห้องแชทกู
ซัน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  ลบของสามของสามคนไปแล้วเอาของกูไปแทนดีกว่า
อืมมึงก็พอๆกันอะ
ของกูเป็นโปเกมอน
ดูแต่ละภาพที่พวกมึงส่งมาห้องแชทกู
ผมบอกตรงๆเอาตรงๆตรงๆแล้วจะลบรูปภาพเราทำไมก็ไหนๆมันก็เหมือนกันนะเออ
เหมือนตรงไหน
เออไม่ต้องลบก็ได้วะหลายห้องใช้สาธารณะ
มันก็แค่ผู้ชายไอ้นั่นแค่นั้นเองหรือว่ารับไม่ได้หรือไม่เคยทำหรือไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายกันเองหรือไงไม่เคยวัด
<coughs> เม เม
ยาวอะไรกันเลยแหละ
เมพูดเข้าไปเม
พูดเหมือนรู้นะแต่จริงๆก็ไม่รู้หรอก
ดูแต่ละ
ผู้ชายมันบอก
ถึงโดนเตะ
ภาพที่มึงส่ง
กันมา
จากห้องนี้เดี๋ยวมันก็มีห้องใหม่คือห้องบานาน่ากูเลยนะ
มา เออเดี๋ยวมึงก็โดนห้องบานาน่ามึง
เดี๋ยวมึงเตะทุกคนออกกูไปคุยห้องบานาน่าไอ้เหี้ย
อีเมอีเมคนนี้
ไว้แม่งห่วงทุกคนถึงโดนเตะยังไงเดี๋ยว
โอ้โห
เอิ่มต่อไปมันทำไม
ไปคุยห้องบานาน่าแทนถ้าโดนเตะ
กูไม่คิดจะเตะพวกมึงหรอก แต่มึงได้รู้กูแน่ไอ้เหี้ยตอนเดี๋ยว
คือมาอะไรเกี่ยวกูเนี่ย
อะไรระวัง
เลเวลมันสิบแล้วมันเร็วเร็วมัน
เดี๋ยวกูให้ดูผ่านผ่านด้วยกันไอ้เหี้ยไปหมดแล้วห้องส่งห้องแชทกู
มึงหาไปเลย
ดูมันผ่านเลย ดูมันผ่านเออไอ้ตัน
เอามัน
ตันดูมันผ่านอันนี้ละ
อ่า เลเดอร์นี่มัน
อืม
ซันซันเพื่อนซันเพื่อนมึงยังเด็กอยู่อย่าเพิ่งดูเลยดีกว่า
มันมา
เออมึงยังเด็กอยู่อายุสิบห้า
เออซันยังเด็กอยู่อะซันรับไม่ได้หรอเรื่องเพศผู้ชายผู้หญิงเฮ้ยเดี๋ยวสมัยนี้เขารักกันได้
ดูมันพูดดูมันพูดโอเค
นะผู้ชายผู้หญิงคือเขาอนุญาตแล้วว่ารับกันได้เพื่อน
ซัน ซันมึงอายุยังไม่เท่ากูอย่าเพิ่งดูเลยขอร้อง
อืม กูน่าจะเท่ามึงแล้วแหละไอ้บี้
ยังไม่ถึงด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
เตะปักแตกไอ้สัตว์
เตะปากแตกพ่อง
อืม
เอาเปล่าตัวตัวไอ้สัตว์
ผู้ชายผู้หญิงเขารับกันได้นะสมัยนี้
รอมันโอเค
เครียดไหมยัดแม่
คือ
โอ้ย
โอ้ย
อืม
กูเครียดไงแบบทำไมห้องแชทกูต้องโดนอย่างนี้หาอะไรปิดก่อนแป๊บนึง
อืม
เออ
อะไรปิดโอ้ยคุณอย่างเธอเหรอ
ไอ้บิดทำไมเหรอ ของเขาดีตายไป
โอ้ยเครียดไม่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
ไอ้เสาไอ้เสาไอ้เสาอันสุดท้าย
ไม่ไหวละ sniper รับไม่ไหว
ไอ้โบ
อันที่เจ็ดส่งมันส่งเจ็ดหกมันส่งไม่
เดี๋ยวรับไปก่อน
อ่าไฟล์นี้ส่งไม่ได้
ว่าอะไรหรอก ไอ้ของที่ลงไว้แหละปวดหัว
นม นมเขียว
sniper รับไม่ไหว อืม
เอากระตุก
อืมเอาเราก็เอารูปที่กูทำเองไป
จะเอาลูกของกูไปไว้ก็ได้นะไม่ว่ากันนี่
เราเล่นไม่ใช่รูปกูหรอกกูไม่ได้ทำ โอเค
มึงมึงไม่ใช่มึงไม่ใช่
ซัน ซัน
หลักฐาน
มึง
กูถามหน่อยถ้าเป็นพ่อ
อยู่ที่กูหมดละ
พ่อนะว่ามึงเนี่ย
โอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปเลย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 
บาย
ดูแม่งไล่
ไปเลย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 
ดูแม่งไล่ เดี๋ยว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 พรุ่งนี้เดี๋ยวกูกลับมาดูเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวได้ดู
ไม่ต้องกลับมาเลยก็ได้ไม่ต้องกลับ
จ้าพ่อ